สรุปตำนาน หลวงพ่อเงินพุทธโชติ ผู้ปลูกโพธิ์ในใจคน ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ณ บ้านบางคลานจังหวัดพิจิตรได้ถือกำเนิดชายผู้หนึ่งซึ่งภายหลังผู้คนจะเรียกขานว่าพระอาจารย์แห่งโพธิธรรม เขาคือหลวงพ่อเงินพุทธโชติผู้ที่ชะตาชีวิตถูกขีดไว้ให้เป็นมากกว่าพระธรรมดา แม้ในวัยเยาว์หลวงพ่อเงินก็แสดงความแตกต่างจากเด็กทั่วไปท่านช่างสังเกตสนใจในวิชาแพทย์พื้นบ้านและเมื่ออายุเพียงสามขวบก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพศึกษาเล่าเรียนในวัดชนะสงครามได้ซึมซับพระธรรมอย่างลึกซึ้งตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปีท่านจึงอุปสมบท โดยได้ฉายาว่าพุทธโชติซึ่งแปลว่าแสงแห่งพระพุทธเจ้าชื่อนี้เองได้กลายเป็นคำพยากรณ์ชะตาแห่งท่านโดยไม่รู้ตัว เมื่อพรรษาที่สามท่านเดินทางกลับพิจิตรมาเพื่อดูแลปู่ผู้ป่วยท่านได้จำพรรษาที่วัดคงคารามแต่ในใจลึกกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ดึงดูดให้ท่านแสวงหาความสงบลึกกว่านั้น ท่านจึงออกเดินป่าเพื่อเสาะหาสถานที่อันเหมาะแก่ การวิปัสสนากรรมฐานระหว่างทางพบกับวัดร้างในป่ารกใกล้จุดบรรจบของแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านสายเก่าสถานที่นั้นมีเพียงซากอิฐเก่าและต้นไม้ใหญ่คลุมจนเกือบมองไม่เห็นผืนดิน ท่านนำกิ่งโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปลูกจากวัดเก่าติดตัวมาและตั้งจิตว่าถ้าที่แห่งนี้จักเป็นศูนย์รวมแห่งธรรมขอให้ต้นโพนี้รอดพ้นจากความตาย หลังผ่านไปเจ็ดวันต้นโพเริ่มผลิใบสีเขียวเข้มท่านจึงตั้งชื่อวัดว่าวัดวังตะโกและต่อมาเปลี่ยนเป็นวัดบางคลานตามหมู่บ้าน นับจากนั้นท่านได้ลงมือพัฒนาวัดด้วยมือเปล่าอาศัยแรงศรัทธาและพระเครื่องที่ท่านปลุกเสกเองโดยเฉพาะพระพิมพ์หลวงพ่อเงินที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่โจษจันจนถึงวันนี้ ตำนานหมอยาผู้ใช้ธรรมรักษาคน หลวงพ่อเงินไม่เพียงแต่สอนธรรมท่านยังเป็นหมอแผนโบราณผู้มีตำรายาสมุดข่อยประจำตัวว่ากันว่ายาที่ท่านปรุงด้วยมือผสมน้ำมนต์สามารถรักษาโรคที่แพทย์แผนปัจจุบันยังไม่เข้าใจได้ หลายคนมาเพียงเพื่อขอพรแต่กลับได้ความสงบในใจกลับไปราวกับหลวงพ่อมิได้ให้ยาแต่ให้ธรรมะแก่พวกเขา หลวงพ่อเงินเป็นอาจารย์วิปัสสนาของพระสายวิปัสสนาชื่อดังเช่นหลวงปู่สุขและเป็นที่เคารพของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเสด็จมาศึกษาธรรมกับท่านที่วัดวังตะโกรวมถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรจน์ก็เสด็จมาศึกษากรรมฐานกับท่านเช่นกัน คนดีคือผู้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแม้แต่ด้วยความคิด หลวงพ่อเงินละสังขารอย่างสงบในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ขณะอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีแม้ร่างกายดับสูญแต่สังคุณของท่านยังอยู่ พระเครื่องของท่านยังเป็นที่เคารพ คำสอนของท่านยังดำรงอยู่ ต้นโพธิ์ที่ท่านปลูกยังแผ่ร่มเงา ตำนานของท่านยังเติบโตในใจพุทธศาสนิกชน